คุณสมบัติของพ่อที่ดีต้องมี 8 ข้อนี้ 1. เปลี่ยนตัวเองให้ดีเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ลูก จำไว้เลยว่าลูกจะเห็นพ่ออยู่ในสายตาเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรเขาจะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น และจากนั้นก็จะทำตาม โดยไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นดีหรือไม่ดี สิ่งสำคัญเลยคือ ตัวคุณพ่อเองควรจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก อย่าทำสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะเขาจะเกิดการจดจำโดยไม่รู้ตัว 2. พร้อมปกป้องลูกเสมอ เป็นคุณสมบัติของผู้ชายทุกคนที่พร้อมปกป้องคนรัก คนในครอบครัวให้ปลอดภัย ซึ่งพ่อที่ดีจะต้องปกป้องลูกได้ พร้อมทั้งสอนให้เขารู้จักปกป้องตัวเอง รวมไปถึงคนรอบข้างด้วย แต่สิ่งที่ยากไปกว่านั้นคือการกำหนดขอบเขต เพราะถ้าคุณพ่อปกป้องลูกตัวเองมากเกินไป มันจะกลายเป็นการให้ท้าย แล้วก็ทำให้ลูกไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ดังนั้นจงให้พวกเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ให้เขาโตไปเป็นคนที่เข้าใจโลกของความเป็นจริง 3. เชื่อมั่นและมั่นใจได้ ไม่ว่าจะเจอปัญหาที่หนักหนาแค่ไหน คนเป็นพ่อจะมีพลังพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อครอบครัวให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ และนั่นเป็นสัญชาตญาณของผู้ชายที่ไม่ยอมหันหลังให้ใคร โดยเฉพาะเวลาที่ครอบครัวต้องการ มันจึงไม่แปลกที่ลูกจะเชื่อมั่นและมั่นใจในพ่อของเขาเสมอ 4. เคารพแม่ของลูก เด็กๆจะมีความสุขมากเมื่อเห็นพ่อกับแม่แสดงความรักต่อกัน และพ่อที่ดีควรให้เกียรติภรรยาตัวเองด้วย สอนให้ลูกเคารพในสิ่งที่แม่พูด อย่าเถียงกันต่อหน้าลูก เพราะมันจะส่งผลต่อความรู้สึกของลูก ถ้าเป็นพ่อคนแล้วคุมส่วนนี้ไม่ได้ คำว่าพ่อคงไม่มีความหมายอะไร 5. อดทนและเป็นผู้ฟังที่ดีเสมอ ผู้ชายทุกคนจะมีความอดทนสูง ทั้งทางร่างกาย ทั้งจิตใจ แต่ว่าน้อยคนที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี และมีความอดทนในเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้าคุณสามารถทนรับฟังปัญหาของลูกๆได้ และพร้อมให้คำแนะนำไปด้วย แสดงว่าคุณพร้อมเป็นคุณพ่อที่ดีของลูกแล้ว 6. กำลังใจคือสิ่งสำคัญ กำลังใจจากพ่อมันมหัศจรรย์มาก ที่จะช่วยให้ลูกๆ มีพลัง มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรถาโถมเข้ามา พวกเขาจะพร้อมสู้และลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งเมื่อล้มเหลว คนเป็นพ่อควรยืนเคียงข้างลูก หมั่นให้กำลังใจลูก เพราะมันคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับลูกจริงๆ 7. มีเวลาให้ ไม่มีใครสร้างความสุขให้ลูกๆได้ดีเท่ากับพ่ออีกแล้ว ลองนึกย้อนกลับไปตอนเป็นเด็กดูซิว่า เราเองมีความสุขแค่ไหนที่ได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อ ดังนั้นอย่าทุ่มเทกับทุกอย่างเกินไป อะไรลดได้ก็ควรลด แบ่งเวลามาอยู่กับลูกบ้าง แล้วคุณจะเข้าใจว่าการอยู่กับลูกมันมีคุณค่าจนหาอะไรมาแทนไม่ได้ 8. ยอมรับความคิดที่แตกต่าง คนเป็นพ่อก็ย่อมตั้งความหวังให้ลูกตัวเอง เติบโตมามีนิสัย มีความคิด มีค่านิยมที่ดีเหมือนกับพ่อ แต่อย่าลืมว่าพ่อกับลูกเป็นคนละคนกัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีทุกอย่างเหมือนกัน คุณจงเปิดใจให้กว้าง อย่าบังคับลูก ถ้ามันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็ควรปล่อยให้ลูกได้ทำในสิ่งที่ต้องการจะดีกว่า